ชนชนชน มีจู้แหมีจู้แห
มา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 อยู่มาอยู่มามามา
อุ้ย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 ตัวอะไรวะ เบิร์ดใช้ตัวใหม่ครับเจ็ดศอกสองเซนเอ็นหนา มาลุ้นกัน ว่าจะโดนหรือเปล่า ลุ้นกัน ชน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  มีจู้แหมีจู้แห มีจู้แห อะไรวะ โอ้หนักมาเลย หนักมาเลยกระพงปะ
โอ้ย
อุ้ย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 มาฝูงดิ มาฝูงมาฝูง อือหือ โอ้โห นี่ เพื่อน ปลากระบอกปลาคางดำ นี่ครับ คางดำปลากระบอก สองเส้นครับเอากุ้งด้วยนะ
นั่นไง
มาอยู่ตรงพ่อว่ะ แม่ถ่ายพ่อด้วย ตัวอะไรพ่อ
เฮ้ยทองดำตัวเบลอเลย ตัวใหญ่
มันไปหาพ่อเหรอ
งั้นเบิร์ดก็ต้องยืนหมาตรงนี้ได้แล้ว
อันนี้เราน่าจะไม่ได้พ่อจะไม่ได้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยพอไม่บานนะ
อยู่แห่นี้แหละ อยู่แห่เบิร์ดเนี่ยชัวร์ มา มีเอ้ยมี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 
มีมี
มีสามตัว กระบอกตัวสวย ไอ้แม็ก ลุ้นกัน ถึงพื้นแล้ว ดึงเลย แขนแดงขึ้นมาแล้ว <laughs> ทำไมน้อยกว่าตรงนี้
กุ้งกุ้ง
มีกุ้งเหรอ
อืม กุ้งแชบ๊วยนี่ไง
มันไปอยู่ตรงฝั่งนู้นอ่ะมันอยู่ฝั่งตะเวิ้งนั่นอ่ะ กุ้งแชบ๊วยจ้า นี่ สดสดเลย มีตู้ว่า มีลุ้นไหม เงียบจริงเหรอ ขึ้นมาหน่อยมี มี มีหลายตัวอยู่ โอ้หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ มานี้
อืม อืม
มี
ไม่มีเห็นไหม
แมงดำ
อ๋อ
ตัวใหญ่
อืม
กุ้งแชบ๊วยอีกตัวครับ อ๋อ
อืม
เอาไหม
เอา
มีสังกะสีด้วย
แหไวไป มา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 อยู่มาอยู่มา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 
หนูพอเยอะ มันมาตรงนั้นละ นั่นไง
เฮ้ยมาดิทำไมไม่มา
เอ้ย มาไหม
มาดิ
เฮ้ยหวานไม่บานเลยโดน
เอามา
โอ้ย ต้องแบบเนี้ย ต้องหวานแบบเนี้ย นี่ครับผลงานของเจ็ดศอกของเซนเอ็นหนาครับผม ตัวใหม่ครับผม ของฟิชจังนะครับ ดูครับกุ้ง ดักหวานแค่แป๊บเดียวนะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนพี่ๆนะหวานตลอดเลยหวานต่อเนื่องนะ เนี่ยก็ได้กุ้งแชบ๊วยนะ กุ้งแชบ๊วย แล้วก็เป็นปลากระบอก ปลากระบอกปลาคางดำนะ ก็ประมาณพอได้กินนะพอพอแค่นี้ก็พอได้กินแล้วอันนี้ก็ได้ได้ทอดปลาสักจานหนึ่งนะครับแล้วก็กุ้งอีก ได้ได้ต้มยำนะถ้วยหนึ่งนะครับผมก็พอกินแล้ว แบบนี้ นี่ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกับแหฟิชจังครับรุ่นเจ็ดศอกสองเซน เอ็นหนานะครับรุ่นใหม่ครับผมบ๊ายบายนี่ครับ จริงนี่ฟิชจังครับมีตัวเป็นโดนครับผม